ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.เขาร่วมกันปฏิบัติการตรวจค้นทลายโรงงานลูกชิ้นเถื่อน อยู่แถวๆย่านปทุมธานีค่ะไปตรวจค้นสองจุดด้วยกัน ยึดของกลางได้หลายรายการเลยนะคะจุดแรกเนี่ยไปค้นที่บ้านพัก ที่เขาดัดแปลงเป็นโรงงานผลิตลูกชิ้นค่ะอยู่ในพื้นที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีพอเข้าไปที่จุดแรกนายสุนทรเนี่ยก็แสดงตัวว่าตนเองเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ยอมรับว่าทำมาแล้วเนี่ย ประมาณหนึ่งเดือน เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจยึดลูกชิ้นบรรจุถุงอันนี้ไม่มียี่ห้อนะคะ มีด้วยทั้งไม่มียี่ห้อแล้วก็ทั้งที่มียี่ห้อด้วยจุดแรกเนี่ยยึดไอ้แบบที่มียี่ห้อไปได้เจ็ดยี่ห้อ สองพัน กว่าถุงค่ะ เอาเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ยี่ห้ออะไรบ้างลูกชิ้นหมูตราตีใหญ่ ลูกชิ้นหมูเมืองทองตราโกดีลูกชิ้นหมูเมืองทองตราทีเค ลูกชิ้นหมูตราตีเล็กลูกชิ้นเนื้อตราตีใหญ่ลูกชิ้นเนื้อตราเฮงลูกชิ้นเนื้อตราเมืองเอก รวมไปถึงยังยึดบรรจุภัณฑ์ต่างๆซึ่งก็มีถุงเอ่ยมีเนื้อไก่มีมันหมูมีเครื่องบดเครื่องตีผสมหม้อต้มแล้วก็อื่นๆยี่สิบสองกว่ารายการด้วยกันอันนี้คือจุดแรกนะคะไปดูจุดที่สองค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านพักที่ดัดแปลงเป็นโรงงานผลิตลูกชิ้นเหมือนกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยแต่จุดที่สองเนี่ยนางสาวเพชรนภาแสดงตนว่าเป็นเจ้าของกิจการ จุดแรกยอมรับมาทำมาเดือนกว่าใช่ไหมคะจุดที่สองบอกว่าทำมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก เดือน ก็สามารถไปตรวจยึด ลูกชิ้นบรรจุถุงไม่มียี่ห้อแล้วก็ที่มียี่ห้อด้วยจุดที่สองเนี่ยไอ้ที่มียี่ห้อเนี่ยมีสองยี่ห้อด้วยกันสี่ร้อยกว่าถุงคือยี่ห้อลูกชิ้นหมู เอ อาร์ และ ชายสองลูกชิ้นหมู นอกจากไปยึดลูกชิ้นได้แล้วพร้อมอุปกรณ์การผลิตลูกชิ้นก็ยึดมาด้วยส่วนผสมต่างๆตรวจยึดมาด้วยการตรวจค้นสองจุดนี้นะคะสามารถไปยึดลูกชิ้นยี่ห้อต่างๆได้กว่า สองพันสี่ร้อย ถุงพร้อมกับอุปกรณ์การผลิต ซึ่งโรงงานเนี่ยเขาใช้แรงงานมนุษย์ในการผลิตในการตวงแล้วก็ส่วนผสมต่างๆใช้แรงงานคนหมดเลย สำหรับแหล่งผลิตทั้งสองแห่งเจ้าของกิจการยอมรับค่ะ ว่าผลิตลูกชิ้นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางอย.และสสจ.ปทุมธานีซึ่งเนื้อหมูเนื้อไก่ที่ใช้เป็นวัตถุดิบเนี่ย ก็ไปซื้อมาจากตลาดแล้วก็นำมาผลิตเป็นลูกชิ้น ถามว่าได้มาตรฐานไหม
อืม
ไม่มี ไม่ได้มาตรฐานด้วย
ไม่มีใบอนุญาตอยู่แล้ว
ไม่มีใบอนุญาตไม่ได้มาตรฐาน
สาธารณสุขจังหวัดก็ไม่ได้มีการรับรองด้วย
ใช่ค่ะแล้วพื้นที่ก็ไม่ได้ถูกสุขลักษณะด้วย
อืม อืม
แล้วใช้แรงงานคนแบบนี้หมวกคลุมผมไม่ได้ใส่นะ
เออ แมสก็ไม่ได้ใส่ด้วย
ไม่ได้ใส่ถุงมือถุงมงถุงมือก็ไม่ได้ใส่
บางที่ก็ต้องใส่แมสใส่อืม
คือแล้วไปส่งขายที่ไหนบ้างเขาบอกว่าเอาไปขายตามตลาดสดค่ะในพื้นที่ปทุมธานีกรุงเทพแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ในหลายๆตลาดใหญ่เลย จากนั้นก็จะมีผู้ค้ารายย่อยมารับสินค้าแล้วก็เอาไปกระจายต่ออีกทอดหนึ่ง ทั้งสองจุดมีกำลังการผลิตและจำหน่ายลูกชิ้นวันละประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม เฉลี่ยแล้วเดือนเดือนหนึ่งเขาผลิตลูกชิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัมด้วยกัน